ตอนนี้จะมีข้ออ้างอะไรก็ไม่ได้จะอ้างว่าขาดำก็ไม่ได้เพราะถ้าขาดำจริงคนตายไปนานแล้วคงเน่าในไปนานแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ ป่วยมา10 ปี
ใช่
เออป่วยมา10
เขาบอก
ป่วย
ปี
ป่วยแล้วไม่เคย
10 ปี
ใช่ป่วยมา10 ปี
ออกไปไหนเลย
ครับบอกแล้วก็นั่งที่เดินไปเดินมาได้ไง
ก็อยู่อย่างนั้น นั่นน่ะสิเดินมีรูปภาพมีอะไรเห็นยังกระฉับกระเฉงไม่เห็นเลย
มี สวมเสื้อยืดสีเหลืองใช่ไหมข้างในใช่ไหมเดินไปเดินมาแล้วยังมา
อ่าอ่าอ่าเสื้อยืดแขนยาวเนี่ยนะ
ชิตังเม
ขาเขอก็ไม่เคยกระเพกใครเห็นไม่เคยเดินนี่อยู่ๆเดินไม่ได้
นะจ๊ะ ชิตังเมโป๊ก
โป๊รวยรวย
รวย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 ชิตังเมโป๊กรวยรวยรวย
รวยรวยรวย จนจำกันได้หมดแล้ว
คาถานี่ท่องง่ายมากเลยอ่ะไม่ต้องเปิดแบบคัมภีร์อะไรมาก
ชิตังเมโป๊กรวยรวยรวยแค่นี้พอแล้วไม่แค่นี้หากินได้แล้วอ่ะ
เออ
แล้วก็เงินก็ไหลมาเทมารวยจริงๆอ่ะ
ฮะ รวยจริงรวยจริง
พอคอโป๊กนี่เงินมาจมเลยใช่ไหม
หายสวรรค์
เออ
บรรดาผู้ที่งมงาย
คือเคาะไปเนี่ยโป๊กโป๊กโป๊กเนี่ย
หรือเชื่อถืออะไรก็แล้วแต่ เงินทั้งนั้นอ่ะ
รวยเนี่ย
เงิน
ไม่ได้คนอื่นรวยนะครูรวย
อืม
ตัวเองรวยตัว
อืมอืม
ตัวเองรวยเคาะคนอื่นยิ่งเคาะมากเท่าไหร่เงินยิ่งเข้าวัดเข้าตัวเอง
เองรวยเพราะเงินไหลเข้ามา เฉพาะเพราะ กระบองเพชรนั่นก็เท่าไหร่ 15,000 ไม่ใช่เหรอ
โอ้